น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย น่ากินเนาะเพจของเรานะคะ
เชิญค่ะ เปิดตัวออกมาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมานี่ก่อน มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน ชอบมากไหมรองเท้าคู่เนี้ย ชอบเพราะอะไรอ่ะ อยากรู้
เพราะว่าตอนจุดอันนี้มันเป็นเรนโบว์
จุดๆเป็นเรนโบว์เหรอ
แล้วก็มันส้นสูง
มันส้นสูง
ลิงชอบเสียงมัน
ขึ้นเอาไปนอนตรงเตียงด้วยใช่ไหมคะรองเท้าอ่ะ
ไม่ใช่ตรงเตียงหน้าตรงเตียง
โอ้หน้าตรงเตียงขอโทษพ่อพูดผิด
คุณครูเรนนี่บอกว่าคุณครูดูเรนนี่
เหรอ เขาบอกว่าเรนนี่ตัวจริงกับเรนนี่ในคลิปเหมือนกันไหม
แม่บอกว่าเรนนี่ตัวเล็กที่สุดในห้อง นี่ไงในตัวเล็กมากเลยอ่ะพ่อลองยืนสิ
พ่อถ่ายคลิป
เรนนี่เห็นโตใครจะเท่าพ่อเลย
<laughs> อ้าวพี่จินเรนนี่พ่อมีอะไรให้อ่ะขนมเมื่อวานที่เราซื้อเอาคนละอันเชิญค่ะอ่ะฟังยืน โอ้ดูไหว้ดูไหว้ acting โคตรเวอร์เลย
รู้ไหมว่าตอนนั้นเรายังเห็นมีผู้หญิงเขากวาดบ้านอยู่แล้วเขาดู
ได้แกเลย
คลิปเรนนี่
เขาดูคลิปนี้อยู่จริงป่ะ
เขาดูคลิปเราโชว์เรนนี่เรนนี่เกือบยิ้มเรนนี่เกือบยิ้ม
เกือบยิ้ม <laughs> มันไม่ยิ้มไปเลยอ่ะเกือบทำไมอ่ะ
ก็เรนนี่เขินน่ะเขาไม่ใช่ครูเรนนี่อ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาทำของขวัญปีใหม่ของขวัญช็อกโกแลตให้กับแฟนเพจ
เย้
ไม่ต้องดีใจ over acting เราจะทำของขวัญสุ่ม 5 คนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อาจจะ Facebook 3 YouTube 2
เรามาถึงซูเปอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเลือกช็อกโกแลตที่จะไปทำเป็นของขวัญเนาะ ปนๆหลายรสกันไปนะ
Why is everybody come and watch our video? Because we are cute? <laughs> We're eating some cheese and we're gonna make chocolate for you. Why does everybody keep watching Little Monster? Did you watch I Am Jin? You watch Lady Can Do? I don't know. The video is a present to the one that watched the videos.
ต้นทุนสูงนะครับเนี่ย นี่คนได้ไปนี่พรีเมียมเลยนะว่าวัตถุดิบนี่แพงนะเนี่ย
ใช่ใช่
ไปซื้ออย่างอื่น เดี๋ยวซื้อไปฝากแฟนเพจได้ช็อกโกแลตพร้อมโฟมล้างมือด้วย
มันดีนะเราใส่ใจกับความปลอดภัยของเขาไง
ซื้อไป 2,819 บาท เป็นของลูกเพจส่วนหนึ่ง มีของที่เราซื้อใช้เองส่วนหนึ่ง แล้วก็มีบางอย่างที่จะให้ลูกเพจแถมไปด้วยอีกส่วนหนึ่ง ใจดีไง รู้สึกว่าใจดี
ก็ปีใหม่เราก็ต้องให้อะไรตอบแทนบ้าง
ปีใหม่ ใช่ใช่เตรียมรับกันนะครับ
เราทำจากใจเลยนะ
ได้แค่ 5 คนเท่านั้นนะ
Hi guys. Oh, You look so cool. You look like you from Japan. It's like she from Harajuku.
ได้อยู่
Harajuku. จะมีใครจะใส่ถุงเท้าสูงขนาดนี้แล้วใส่รองเท้าอะนอกจากคนที่เป็น fashionista
นี่ถึง
โอ้
พร้อมไหมยังจะทำของขวัญแล้วดูไอ้คนนั้นเต้นอยู่อ่ะ สถานการณ์ที่แบบมีโรคระบาดมีโควิดมือเมอไม่รู้ไปเล่นอะไรเลอะมาบ้าง
ไม่มีก็ต้องสะอาด
มาแล้ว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 กระเป๋าไว้ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวนี้มาดูก่อน เอามือมาทุกคนเดี๋ยวพ่อปั๊มให้1 2
ทำไมเป็นรูปหมีอ่ะ ทำไม
รูปหมี อ่ะเรนนี่เปลี่ยนเป็นดอกไม้
ดอกไม้ ดอกไม้
แล้วก็มีรูปอุ้งเท้า ฝึกมาอย่างดีทำมาแล้วหลายคลิปนี่ สะอาดยัง อ่ะล้างมือ ล้างมือค่ะ คิเรอิคิเรอิมีหัวต่อฟองโฟม3ลายสุดน่ารักลดการสะสมของแบคทีเรียกลิ่นหอมอ่อนโยนใช้แล้วมือไม่แห้งตึง
เล
เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ
ย
ตอนแรกนะคะเราก็จะทำ tempering chocolate
ได้ไหม
ดูมีความรู้
มีความรู้มาก
เรื่องช็อกโกแลต
เราก็เอาช็อกโกแลตที่เราซื้อมาเนี่ยไปละลาย ค่อยๆคนจนมันละลายนะคะ ละลายเร็วมาก
ว้าว
When it's completely melted,
ไม่เหมือนเค้กเลยอ่ะ
we put more chocolate chips.
ดู
Okay. ไม่จมูกบาน
Because I love chocolate. ทุกคน You know why pink one is on top? Because it's for the girls.
อ๋อ for the girl
I love chocolate.
น่ากินเนาะ
If it's not hot, I'm gonna pick up the bowl and then pour it in my mouth because I love it.
พอมันละลายแล้วเราก็จะทำให้มัน cool down โดยที่ใส่ช็อกโกแลตเพิ่มลงไป
อืม
แล้วมันก็จะให้มัน cool down เนี่ยพอเราคนไปเรื่อยๆ
I want to do too.
อุณหภูมิในช็อกโกแลตมันก็จะลดต่ำลง โยนอ่ะ Let her stir. จริง คนเบาๆให้อุณหภูมิมันลดลงนะคะ อันนี้เบาๆไป ภูมิลดละ
Melted chocolate in the factory.
You like chocolate?
กลาง
เรนนี่ไม่ชอบช็อกโกแลตอะทำให้ดูกัน
มันไม่บวมขึ้นแล้วใช่ปะ
ไม่
ไม่ใช่ขนมปัง
เราไม่ใช่เบเกอรี่นะ อ่ะ
พี่ตุ๊กแต่นี่เริ่มแล้วนะนี่ของพี่จินโอ้สวยงาม
อีกนิดเดียว
ว้า
Sorry.
ไม่เป็นไรเอาให้เต็มรู
ขอทำให้ดูก่อนนะ
ถั่วได้แต่หมีเหรอ
ใช่ เพราะอันอื่นล้นหมดแล้ว
พี่มาช่วยแล้ว
นี่นะคะ นี่กล่องน่ารักไหม
ง่ายนะครับเนี่ย
ง่ายที่สุดแล้วนะ <laughs> ในโปรเจกต์เนี้ยมันเซตตัวแล้วนะคะ
จริงเหรอ
ก็เอาออกจากแม่พิมพ์อุ้ยตื่นเต้น
อ่าน
อะไรจะ โอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ย
นี่สวยเนาะ โอ้ น่ารักพี่เหว่งน่ารักมาก
เดี๋ยวก็ให้แม่ห่อลงในกล่อง 5 กล่องเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนที่ติดตามเรา พร้อมกับโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิไปด้วย กติกาก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ เราก็จะพยายามปลูกฝังเด็กๆ ให้รักการล้างมือ อยากล้างมือบ่อยๆ ด้วยตัวเองจนเป็นนิสัย ถึงตอนนี้อาจจะยังไม่ดีมากแต่ว่าวันหนึ่งต้องทำได้แน่นอน โดยมีคิเรอิคิเรอิเป็นผู้ช่วย และที่บ้านเราก็ใช้คิเรอิคิเรอิเป็นประจำนะครับ เพราะว่าการล้างมือเป็นหนึ่งในวิธีป้องกันเชื้อโรคและโรคระบาดที่ง่ายที่สุด
แพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่กล่องกัน ก็จะมีหมี อุ้งเท้าหมีดอกไม้นะคะ ทำไว้ให้แฟนเพจของเรานะคะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอก